วันนี้เราก็จะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องราวในการชกมวยของผมกับพี่ไสวที่ผ่านมานะในศึก
ที่ผ่านมา ครับ
U MUAY นะ
ครับ
รวมใจคนรักมวยไทยเอายกแรกก่อนนะ
คือถ้าเราเอายกแรกเลยคือว่าเขาเคยชกกับฉุยใต้เนี่ย เขาไม่หนีนะเขาคือว่าพอผมชกปั๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าปุ้มเจนเซ่นเนี่ย เป็นนักมวยที่ โคตรทนเลย
อ่ะทีนี้ เข้ามุมยกสองเป็นไงพี่เลี้ยงแต่ละคนเอาปุ้มก่อนพี่เลี้ยงปุ้มเป็นไงบ้างยกสองมาเราแก้เกมไปแล้วในการที่เรา
คือจบยกสองใช่ไหม
จบยกสองไปนั่งอยู่ในมุมแล้ว
ก็คือจบยกสองก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ากำลังเราเหลือตอนนั้นกำลังเราไม่หมด
นี่แหละก็เลยบอกว่าคือจุดเปลี่ยนออกมาตรงที่ว่าเอ็มพาราไดซ์แม่งเตือนสติปุ้ม
เปลี่ยน ใช่ คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีครับวันนี้เรานั่งอยู่กับพี่โคกชิโร่และพี่ไสว ในช่วงตัวลายสายแดกครับผม
ตัวลายสายแดง
ก่อนที่เราจะไปแดกกันวันนี้เราก็จะมานั่งพูดคุย เกี่ยวกับ เรื่องราวในการชกมวยของผมกับพี่ไสวที่ผ่านมานะในศึก
ที่ผ่านมา ครับ
U MUAY นะ
ครับ
รวมใจคนรักมวยไทย
ใช่ครับ
วันนี้ถือโอกาสดีได้พี่โค้กมาเป็นพิธีกรรับเชิญร่วม
ครับ พูดถึงช่วงก่อนชกก่อนดีกว่าก่อนชกพอรู้ว่าพี่ไสวถามพี่ไสวก่อนนะ พอรู้ว่าพี่ไสวประกบคู่ต้องเจอปุ้มหนึ่งเส้นพี่ไหวรู้สึกไง
โอ้โหผมพูดจริงนะผมภูมิใจมากนะว่าปุ้มเจนเซ่นเนี่ยในบรรดานักชกทั้งหมดเนี่ยปุ้มเจนเซ่นเนี่ยผมจะหนักใจมากเพราะว่าเขาจะตัวเท่าผมแล้วหนึ่ง การชกมวยเนี่ยผมบอกให้ปุ้ม เจนเซ่นเนี่ยเขาจะมี ไอ้อิสระการชกมวยคือสมองเขาอะและขาเขาหมัดเขาเนี่ย เป็นมวยที่ว่าชกยากแล้วมันชก มันเราเป็นคนเหมือนคนชอบท้าทาย
จับทางยาก
จับ มันไม่ใช่
คือเขาเป็นมวยธรรมชาติจนแบบว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะออกยาอะไรมาใช่ไหม
เป็นใช่ใช่ใช่ ครับผม ครับผม ก็เราก็คิดเลยเราก็ดูเทปเก่าๆของเขาเลย ว่าวันนั้นปุ้มเจนเซ่นเขาเป็นยังไงแต่ผมบอกว่าหลังจากที่เขาชกมวยกับ ฉุยใต้เสร็จเนี่ยพัฒนาการเขาเนี่ยมันจะมาอยู่แล้วเราก็รู้ตรงจุดนี้แหละว่าปุ้มเจนเซ่นนี่เข่าดี
ทีนี้เรามาคุยกันช่วงไอ้นี่ดีกว่าเราขึ้นชกแล้วดีกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ยกแรกก่อนถามความรู้สึกของคนก่อน
ถามผมก่อน
ย กแรกตอนไหว้ครูคือถามก่อนถามพูดเรื่องก่อนก่อนจะขึ้นชกยกแรกตอนนั้นเป็นไงพอเห็นคือต้องบอกว่าบรรยากาศวันนั้นน่ะ
โอ้โห
ถ้าใครไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ย แม่งจะไม่รู้เลยนะ
ผมบอกให้เลยนะผมเหยียบเวทีราชดำเนินครั้งที่สองเนี่ยพอ ตรวจเช็คอะไรร่างกาย ATK อะไรเสร็จเดินเข้าไปในราชดำเนินอ่ะ
เป็นไง
ครั้งแรกยังมีที่นั่งแต่ครั้งสองนี่ผมต้องมายืนข้างล่าง
อืม อืม
คนนี่แน่นมาก
ใช่ใช่
เป็นไง
โดยเฉพาะเซียนมวยวันนั้นไม่เฉพาะเซียนมวยนักมวยอาชีพมาเยอะ
เออ
เขาทรายแกลเล็กซี่
โอ้โหรถถังจิตเมืองนนท์
คือรถถังจิตเมืองนนท์
ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์
แล้วก็ไอตะวันฉายก็มา
ดัสกรทองเหลาก็เห็นนะ
มาเตะบอลไง
ดัสกรทองเหลามากับแฟนแล้วก็มากับพี่ต๋องจิตฉ่อยด้วยก็มา
มาใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ดู โอ้โหมาเยอะมากรายการนั้นนะผมบอกให้
เพราะพวกนี้เขาเป็น ambassador อะไร
อ๋อแอมบาสเตอร์
ambassador ของยูสปอร์ตเขาเลยมาดู แล้วพี่ไหวเป็นไงบ้างพอเจอบรรยากาศแบบนั้นวันนั้น
มันเป็นงี้ ผมจะพูดให้ฟังนะตอนที่ว่าเขาบอกอ่ะกุหลาบดำเนี่ยคู่เอกเราใช่ไหม
กุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับวันนั้น
เออเขา แต่เขาบอกว่าเนี่ย วันเนี้ยคู่ที่10เนี่ยชกมันมากนั่นคือพิธีกรพูดเชื่อไหมมันปลุกไอ้กำลังใจของเราเนี่ยที่ซ้อมมานะเป็นเดือนเดือน
อืม คู่ที่10ก็หมายถึงคู่
โอ้
คู่เรา
เราปุ้มเจนเซ่นกับพี่สวัย
คู่เราเนี่ย มัน ตื่นเต้นมันของทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยมีความฮึกเหิมขึ้น
อืม
ผมจะบอกให้การที่ชกกับปุ้มเจนเซ่นเนี่ยชกยากแล้ว ปุ้มเจนเซ่นเนี่ย เขาพูดภาษามวยขอโทษทีนะ
อ่าฮะ
มันเก๋าจริงๆมันคือว่า
อืม แล้วขอโทษเรื่องอะไรมันเก่าแค่มันเก่าจริงๆไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่ขอโทษทำไม
คือว่า มันเก๋ายังไงรู้ไหมผมจะเล่าให้ฟังนะปุ้มเจนเซ่นเนี่ย
เออ
ปะทะฉับฉวย คือนึกจะออกก็ออกนึกจะเข้าก็เข้ามันคือว่ามันของมันทับโอ้โหเดี๋ยวมันจะเนี่ย
อ่า ได้แดกและฉากแดกเสร็จแล้วอิ่มอิ่มเสร็จแล้วจากอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
นี่ใช่ใช่ใช่ก็คือว่าเก่ามากเลยคือว่าเอาวิชามวยสากลมาใช้ก็ต้อง
อ่า ส่วนพี่อะพอโดนจะเอาคืนเอาคืนเอาคืนอันนี้ก็ฉากหลบฉากหลบเตะอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่เก่งมากเก่งมาก
ใช่ใช่ยกแรกเนี่ยผมเห็นผมยืนมวยเนี่ยผมจะยืนแบบมวยไทยเลยเดินเข้าไป
อ่ะเราคุยกันยกต่อยกเลยอ่ะยกแรกอ่ะยกแรก
ยกแรกผมเดินเข้าไปมวยไทยเลย
อืม
ผมที่เดินอย่างนั้นผมจะลองดูว่าพี่สวัยอ่ะเขาจะมารูปมวยแบบไหนแต่ในความที่ว่าผมรู้แล้วว่าในก่อนซ้อมผมรู้แล้วมวยพี่สวัยเป็นไหนคือว่าจับขาแล้วเตะไถผมล้ม
แล้วก็เทไหลมา
แล้วก็อาจจะมีหมัดต่อยผม
ลูกเก่ง
ผมคิดอย่างนี้อยู่แล้วแต่เราจะลองดูว่าจริงหรือเปล่าว่าพี่สวัยจะมาแบบนั้น
ลองของ
คือลองของเพราะผลสุดท้ายคือว่า
แล้วเป็นไง
เกือบเสียของ
เกือบเสียของ
ได้ของไงลองของได้ของ
ได้ของและเราไม่เชื่อนะว่าที่ว่าเอ็มพาราไดซ์เจอพี่สวัยแล้วขาแข้งปูดลงมา
อ่า อ่า
เรานึกว่าเอ้ย
มึงแกล้งเหรอวะ
มึงแกล้งหรือเปล่ามึง
อ่า
มันเจ็บจริงเปล่ามันจะอะไรมันจะหนักอะไรขนาดนั้น
สำออยเหรอวะอะไรอย่างงี้ ยกแรกเจอไปเป็นไง
ก็คือว่าเตะจนหัวกระแทกพื้นอ่ะเตะแบบชี้ฟ้านะตอนที่เขาเตะผมอ่ะ
เดี๋ยวนะภาพขึ้นหน่อยนะภาพขึ้นตอนที่หัวทิ่มไอ้
โอ้โหจริงๆ
ลงเวทีนะ
มวยอาชีพทั้งคู่ครับแต่นี่ครับฝึกฝนด้านในครับเกี่ยว
ขาครับนี่ครับทั้งซ้ายและขวาของปุ้มแล้วเกี่ยวแล้วตัดได้เลยครับ
แลกมากันอยู่กันตอนนี้ครับเตะมาเกี่ยวแล้วล้มลงไปอีกแล้วครับนี่ครับ
แทงแบบไม่ต้องจับแล้วครับเอาละครับโดนผลักล้มลงไปครับ
แล้วยกแรกนะผมล้มไป4
หมดทรงเลยนะ
ครั้ง
สี่ครั้ง
เห็นหลังๆนี่ผมแบบว่าพอจับขาผมมันไม่ไหวแล้วมันต้องแบบต้องเตะ ผมแบบว่าถ้าเป็นคนอื่นนะ ยอมไปแล้วสารภาพไปแล้ว
เอาพี่ไหวบ้างยกแรกของพี่เป็นไงรูปมวยของพี่ที่เข้าที่ขึ้นยกแรกไป
เออ
พี่ใช้แบบแผนยังไง
ไม่ มันมีแบบแผน
มันตรงคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ไหม
คือว่า ตรงเลยบอกว่าปุ้มเนี่ยคือถ้าเราเอายกแรกเลยคือว่าเขาเคยชกกับฉุยใต้เนี่ย
เอายกแรกก่อนนะ
เขาไม่หนีนะเขาคือว่าพอผมชกปั๊บเนี่ย
อืม
อ่า
ผมรู้เลยว่าปุ้มเจนเซ่นเนี่ย เป็นนักมวยที่ โคตรทนเลย
อืม
และอีกอย่างนึงนะวันนั้นนะผมชกนะผมได้ยินเสียงเมียของปุ้มเจนเซ่น ทำไมทำพี่ปุ้มอย่างนั้นทำไมทำพี่ปุ้มอย่างนั้น
ใช่เหรอยกแรกอะนะ
ใช่ ใช่
ยกแรกอะนะ
ผมได้ยินแบบไอ้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี่
จริงป่ะพูดไปนี้พูดไปนี้จริงป่ะ
จริงค่ะจริงจริงสงสาร
ทำไมเราพี่ปุ้มเอ้า
ต้องบอกก่อนยกแรกอ่ะผมให้แฟนอ่ะไปอยู่บนอัฒจันทร์
โอ้
เออ
พอยกแรกผมโดนเตะเชื่อไหมมันทิ้งโทรศัพท์อยู่บนอัฒจันทร์มันวิ่งมาที่มุมเลย
ผมได้ยินแบบ
เออ
มันบอกพี่มดเอ็กซ์หนูฝากโทรศัพท์เลยนะไลฟ์สดเลยนะ
เออ เออ
มันวิ่งมาเลยแล้วมันก็พูดอย่างนี้จริงว่าพี่สวัยอ่ะทำผมทำไม
เออ เออ โอ้โหเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ว่าทำไมปุ้มเจนเซ่นแม่งถึงชนะพี่ไหวใจอ่อนเลย
เออคือว่า
นะ
ผมจะบอกล้มครั้งที่สี่เนี่ย
โอ้
ผมจะตัดขาอีกทีผม ขอโทษทีนะไม่ได้ว่าถ้าตัดขาอีกทีสองทีเนี่ยผมคิด
อ่า
แม่ง
ว่า
ขาผมหลุดแน่
ไม่ใช่คิดว่าเมียเขาเนี่ยตัดสายแล้วแน่เลยนะ
ตัดสายแม่งแป๊ะ
เออ ผมก็คิดเลยว่าพอ คือจะตัดสายเราแน่นอนเลย
นี่นะนี่นะ
ที่ความเป็นห่วงความเป็นห่วงยอมรับความเป็นห่วง
นี่นะนี่เคล็ดลับอีกคนหนึ่งนะที่ทำให้พี่เจ้าไหวอาจจะเป็นเพียงพล้ำในวันนั้นอันนั้นคือยกแรก คือถ้าใครดูวันนั้นอ่ะเรารู้เลยว่าปุ้มคือออกปุ๊บแบบสิบล้อยางแตกแล้วตอน
ใครบอกว่า
ขาบิดบิดหน่อยนะขาบิดผมเตะตามข้อผมรู้เขาขาบิด
นั้นสิบล้อ ใช่ พี่ไหวเห็นใช่ไหม
เห็น
ถามว่า
และผมบอกว่า นักมวยอาชีพเนี่ยเขาใช้หน้าแข้งเตะหน้าแข้งเวลากวาดล่างอ่ะ
อืม อืม
แต่นี่พี่สวัยนี่เขาไปเอาแบบเหมือนว่าวิชาข้างในมา
อืมอืม
ติดคุกติดคุก
เหมือนนายเวลาจะตีเราจะตีตัดข้อแ
ต้องตีข้อ
อ่าอ๋อ
ต่นี่ เขามาเตะข้อเตะข้อเตะข้อขาเตะหัวเข่า
อ๋อพี่ตั้งใจใช่ไหม
เอ้ย
ตั้งใจตั้งใจ
ผมงงเลยพี่สวัยเขาเตะอะไรเงี้ยเตะข้อขาผมเตะหัวเข่าผม
เฮ้ย เออ
สองข้างนะหัวเข่าด้านขวาหัวเข่าด้านซ้ายข้อ
เออ
ถ้า
ขา
ถึงว่าทำไมปุ้มเส้นพยุงตัวไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นข้อไง
ม
โอ้โห
มันัจับข้อ
นเป็นงี้ถ้าเราคิดเลยว่าสมัยตอนที่เราโดนนายตีเราโดนตีตรงไหนกันนะ
เจ็บ อ๋อ
เออข้อ
ตามข้อ
ก็
ใช่นายเก่าๆตีข้อหมด
และแม่งพอเตะไปทีเนี่ยแม่งจี๊ดขึ้นสมองเลยปื๊ด
อืมจี๊ดดิ อ่ะทีนี้ยกหนึ่งผ่านไป
อืม
ทีนี้ขึ้นยกสองตอนนั้นคือยกหนึ่งพักยกไปเนี่ยคือพี่เลี้ยงให้แก้เกมยังไง
เออคือว่า
ในมุมไม่ไหวก่อน
ไอ้มุมพี่นะคือว่า รู้แล้ว ยกต่อไปปุ้มจับเขาแน่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนลืมไปผมก็บอกกับปุ้มเนี่ยมันเก๋าจัด footwork กับหมัดหน้า
หมัดน
ผมจะบอกให้ยกหนึ่งยกสองเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าที่ว่าปุ้มต่อยผมหงายแล้วผมติดเชือกเนี่ย
น้าสวัยหรือว่าพี่สวัยเนี่ยโอ้โหมั่นใจเหลือเอ้าแต่โดนหมัดแล้วครับธนาสวัยใจร้ายครับ
แล้วผมจังหวะที่ว่าผมพลาดไปเตะโดนอันนั้นเขากระตรงกระจับเขา
ำอืม
แล้วไอตอนนั้นผมก็ตกใจนะ แต่ต้องยอมรับว่า เขาแก้เกมด้วยการ footwork กับหมัดหน้า
อืม
แล้วค่อยกระทุ้งเข่าแล้วพอเราเดินตามการเดินตามเนี่ยคือเราเดินไปทำเนี่ยเราเขาพร้อมที่ว่านี่คือจังหวะเก่าที่ว่าเดินเข้าแบบเข้ามุมเชือก
อืมอืม อืม อ่า
พอเราเดินตามเขาก็ทุ้งแบบเหมือนเขารอดักเลย
อ่าอันนี้เนี่ยผมถามเรื่องแดงนะผมมาเห็นละมุมตรงมุมผมเนี่ยเห็นจะจะเลยปุ้มกระโดดแทงแล้วแบบว่าเหมือน
แทงดักสวน
คือจังหวะแบบน่าจะเต็มเต็มเลยคือเอาคอแบบกระชากแทงแบบเต็มเต็มเลย
ดูต่างฝ่ายต่างหมดแล้วครับโอ้ยเจอเข่าของปุ้มเข้าไปครับโอ้โหวิ่งไปชนต่อครับ
ไม่ไหวเนี่ยแย่ครับผู้โดยสารมาเพียบครับโอ้จังหวะแทงสวยครับ
วัดนั้นดอกนั้นคือรู้สึกคือที่
ไม่จุกไม่จุกไม่จุก
เป็นไงพี่
มันคือว่ามันเป็นความที่เราเคยโดนนายตีเยอะ
อืม
เราเคยบอกว่าเขาเต้นสองทีเราก็หายแต่ว่า
อืม
ในคือว่าในวันนั้นอ่ะเราก็คือว่าเราชกผิดสูตรตัวผมเอง
ครับ
ไม่ใช่การผมไปใช้หมัดมากไป
อืม
นี่คือว่าจังหวะถ้าวันนั้นว่าผมลืมผมคือว่าไม่เพราะว่าตอนที่เราชกปุ้มเนี่ยหน้าเขา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้กระเด็นกระไปกระเด็นมาแต่ว่าเขาสวนเข่า
ครับ
ผมคือว่าเนี่ยข้อนี้ผมต้องขอโทษแฟนมวยทุกคน ผมชกผิดแผนผมน่าจะยัดหน้าแต่ถ้าผมไปล้วงปั๊บผมก็จะโดนเข่าผมนี่คือความผิดพลาดผม
อ่า อืม
แต่ว่าปุ้มก็ทำงานมาดีด้วยต้องความเก่งเขา
ครับครับ ทีนี้กลับมาปุ้มมาเป็นไงขึ้นยกสองพอพักยกแรกเป็นไงเทรนเนอร์กับมุมเพื่อนๆเอ็มบรดงบรไดเห็นเลิกลักเลิกลักกันใหญ่เลย
อันนี้ต้องชมเอ็มพาราไดซ์ด้วยที่ยืนกับผม3ยกตรงมุมพอยกแรกเนี่ยผมโดนเตะเนี่ยล้มพับล้มหงายเนี่ย
อ่า อืมอืม
ก็คือเข้าไปเอ็มมันว่าผมเลย
อ่า
บอกปุ้ม เพื่อนมวยเดินมวยเข่าเพื่อนไปต่อยอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
อืม
เพื่อนมวยเดินนะมวยเข่าเพื่อนมวยเดินนะมวยเข่าเพื่อนมวยเดินนะมวยเข่านะ
เพื่อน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 เดี๋ยวถุยกันถุยเอาดิ
เพื่อน ทุยเพื่อนเป็นมวยเดินเป็นมวยเข่าพี่เพื่อนไปต่อยอย่างนั้นได้ไง
เออ อืม อ่า
อ่ะ แล้ว
ต่อยอย่างนั้นได้ยังไงหมายถึงไง
ก็คือว่าไปยืนแบบต่อยไปรับให้ไปเตะให้พี่สวยจับตัดล่างได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อ เออ
ทำนองนั้นเพื่อนเดินให้สุดเดินชิด
อ่า อ่า
แล้วก็มีจังหวะดักแทงเข่าถ้าเพื่อนเตะเพื่อนโดนจับตัดล่างแน่นอนขาเพื่อนไม่ดีแล้วใช่ไหม
ตีเขาอ๋อ อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เราก็เลยแบบ คืออันนี้เราแก้มาแล้วเราต้องการเรารู้แล้วเราก็เปลี่ยนแผนเข้าไปแต่ไม่เดินเดินไม่สุดคือโยกรอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะพี่สวัยเขาเดินมาเราดักเตะเราดักเตะ
อืม อ่า
พอดักเตะไวๆแล้วก็ฉากตัวออกแต่ไม่ได้หนีมากคือฉากตัวออกแล้วมีหมัดกระแทกไปหน่อยมากระแทกแล้วดักเตะถ้าเขาเดินชิดตัวเราก็แทงเข่า
อืม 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 อืม
ประมาณนี้
อืม
ดักไปงั้น
เอาแล้วผมบ้างผมจะได้ฟังในมุมผมนะ
อืม
วันนั้นนะยกสองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้ายกสองนะ ปุ้ม ออกแข้งนี่แหละมัน ปุ้มมันจะมีปัญหาผมหลับปุ้มเลยการโยนการอะไรคือว่าเราสามารถจับหรือลูดได้แต่จังหวะที่ว่าผมบอกอะความสำคัญของปุ้มวันนั้นอะ
อืม อืม
อืม
ได้หมัดหน้า
หมัดหน้าใช่ไหม
หมัดหน้าแล้วก็การ footwork เนี่ยการที่เราจะเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยก็คือว่าเราผมเนี่ยคือผิดพลาดการชกผมเนี่ยผิดพลาดไปตรงที่ว่าคือ
อืมก่อกวน
แบบไงเราไอ้รีบเดินแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานของ
ตัดคือตัดคือตัดคือกับก้อเนี่ยตัดต่อบอกตัดต่อเลยนะตัดคือกับก้อออกเนี่ยคือจะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่หรอก
ปุ้มด้วยเก่งมาก คือ
คือ
แล้วก็คือแล้วก็คือว่าในคือว่า
เทปนี้นะตัดคือกับก้อคือว่าเนี่ยออกไปมั่งนะอย่าไปปล่อยยาวนะรู้ป่ะ
ได้
โอเคนะอ่ะโอเคแล้วคือแล้วก็อะไรพี่
แม่คือว่า
อ่ะ
หมัดเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ผมบอกให้นานปลายยกสองกับต้นยกสองจำรู้ที่ปุ้มยักหมัดหน้าตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็โดดเตะปลายแล้วก็เข่าเขา
ครับ
น้าสวัยหรือว่าพี่สวัยเนี่ยโอ้โหมั่นใจเหลือเอ้าแต่โดนหมัดแล้วครับทางด้านสวัยใจร้ายครับ
เนี่ย
อืมมีกระโดดเตะด้วยใช่
คือว่าผมเนี่ย ผมคิดแล้วโอ้โหปัญหาหนักเลยเว้ยปุ้มมันไม่เตะเว้ยเฮ้ย
อ่าผิดแผนไม่เหมือนยกแรกเว้ย
มันไม่ใช่เว้ยแล้วก็เดินเข้าไป
เออ
ที่ว่าผมเดินขยับเดินเข้าไปเนี่ยผมรอจังหวะปุ้มเตะนะผมพูดตรงเลยคือว่าผม
อืม รอจับละรอจับอยู่
รอจับแต่ว่าที่ว่าทางน้ำทางมุมของเอ็มไอทางของ
อืม
เนี่ยเขาแก้ด้วยการโยนแทงเข่าในสวยมากนะผมบอกให้ลูกนี้ก็มันทำให้เราต้องไปทำการบ้านใหม่
อืม นี่แหละก็จะบอกว่าคือจุดเปลี่ยนออกมาตรงที่ว่าเอ็มพาราไดซ์แม่งเตือนสติปุ้ม
จุดเปลี่ยน ใช่
แล้วก็ออกมาทำกันบ้านเหมือนว่าเราเตรียมอาวุธแบบนี้มาอยู่แล้วแต่เราลืมที่ว่ายกแรกเราสึกไปออกแบบนั้นเฉยก็เลยทำให้พี่ไหวเขาเข้าทางไงยกแรกใช่ไหมจับขาเทกระจาดจับขาเทกระจาดมันก็เป็นอะไรลูกมวยที่แบบเสียทรงถ้า
ใช่ ใช่
ใช่
ยกสองยังออกมาเหมือนเดิมอีกก็เสร็จพี่สวัยแน่เราเลยมองเนี่ยของคนดูนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคือใจคอไม่ดีแล้วปุ้มเสร็จแน่
เรียบร้อย
อ่ะทีนี้ เข้ามุมยกสองเป็นไงพี่เลี้ยงแต่ละคนเอาปุ้มก่อนพี่เลี้ยงปุ้มเป็นไงบ้างยกสองมาเราแก้เกมไปแล้วในการที่เรา
คือจบยกสองใช่ไหม
จบยกสองไปนั่งอยู่ในมุมแล้ว
ก็คือจบยกสองก็ไม่มีอะไรมากตอนเนี้ยต้องบอกก่อนว่ากำลังเราเหลือตอนนั้น
อืม อือฮึ
กำลังเราไม่หมดแต่เราไปเจ็บขาเฉยๆเพื่อยกสองต่อยยังไงแต่ตอนแรกอ่ะ พี่ก็พอมาถึงมุมเรายกหมดยกสองอ่ะเรากลับมาเป็นต่อแล้วนิดๆกลับมาเป็นต่อ
อืมราคารู้ใช่ไหมเรารู้เลยไหม
ทาง
เอ้ยข้างล่างบนเวทีเขาบอกแล้ว
บอกกลับมาเป็นต่อแล้วนิดๆยกแรกอ่ะพี่สวัยกลับมาเป็นต่อ
อืม อ่า
และพอยกสองเราทำแบบเรากลับมาเป็นต่อตามเห็นชัดแล้วตอนนี้ยกสามก็เราก็
อืม
ก็จะทันเล่นต่อยแบบเก่าแหละต่อยแบบยกสองอ่ะ
อืมอืม อืม
เรารู้แล้วว่าพอต่อยแบบยกสองแล้วพี่สวัยทำอะไรไม่ค่อยได้
อืม
รู้แล้วว่าการจับขาอะไรมันหมดไปแล้ว
อืม
การเตะตัดล่างไม่เกิดขึ้นแล้วแต่ขาเรายังเจ็บอยู่สังเกตดูดิถ้าพี่สวัยจับขาผมก็ยังล้มอยู่
อ่า อ่าฮะ มีหลุดออกมาเดินออกจากมุมมา
ขายังอ่อนยังเจ็บเห็นไหม
เดินออกจากมุมเดินออกจากมุมยกสอง
ติดตามกันต่อครับ
ยกที่สอง
ยกที่2ครับ
แบบขาแบบมีนิดนึงซุดนิดนึงให้รู้ว่าอุ๊ยแม่งเจ็บจริงว่ะปุ้มยังไม่หาย
อ่า เจ็บจริงแต่เราเก็บ อาการไงคือเก็บ
อืม และกลับการผมมาคิดพี่สวายแม่งลืมแน่หรือว่าปุ้มเจ็บขา
ลืมขาเรา
ผมคิดในใจว่าพี่สวายลืมว่าขาปุ้มเจ็บแล้วนะถ้าต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยปุ้มอาจจะไม่ไหวนะ
อ่า
อืม
ถ้าคิดในแง่นี้นะในแง่ของมวยอาชีพนะพี่ลืมขา
แล้วก็มันก็มีอยู่ดอก
มามุมยกสามแล้วยกสามแล้วพี่ไหว
ไอ้ ไอ้ยกสามเนี่ย
อืม
ผมบอกให้ไอ้ลูกสวยผมจำได้ไหมจังหวะที่ว่าปุ้มเขามาจะต่อยผมแล้วผมเตะล้ม
ไม่ได้
40 กว่ากับ50ครับเอาครับบิดล้มลงไปครับ แล้วลุกช้าอีกแล้วครับคุณปุ้มครับ
ลูกแบบนี้แหละครับเป็นปัญหาของสลับปุ้มเจนเซ่นเหลือเกินครับ
จำได้ไหม
จำได้
ปุ้มเนี่ยไอ้ดอกนั้นเชื่อไหมผมเห็นปุ้มลุกขึ้นมานะ ผมไอ้ดีใจแล้วก็สักพักปุ้มเนี่ย จะเดินถอยหลังฟุกเวิร์กถอยหลังตอนนั้นเขาก็มองเทรนเนอร์เขาแต่เทรนเนอร์แล้วผมก็เตะไปแข้งปั้งแล้วเขามองเทรนเนอร์เขาแล้วเทรนเนอร์บอกต้องเข้าต้องติดถ้าสมมติว่าวันนั้นปุ้ม
อืม
ยังเขาเรียกอะ รีไอดีรอใครเสร็จ
อืม ผมเสร็จ
ครับปุ้ม พอปุ้มไม่เข้ามาเนี่ยคือว่าผม
อืม
ใช่
จะเตะไปขาดไปเรื่อย
อืมใช่
นี่ พอผมเห็นแล้วเทรนเนอร์บอกต้องเดินแล้วก็เข้ามาเข่าสองทีจำได้ไหม
ใช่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 
นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่แบบว่าพี่สวัยเนี่ยอยู่ดีก็หยุดไปดื้อเหมือนตัวเองมั่นใจว่าตัวเอง
และมีช่วง อืม
เออมันเป็นงี้มัน
ว่าชนะเพราะอะไร
ถ้าปุ้มจะเห็นนะไอ้ดอกท้ายเนี่ยผมก็ถ้าเพราะว่าปุ้มเตะกับผมแรกก็เตะปั๊บผมติดมุมพอติดมุมปั๊บผมมันมีดอกหนึ่งพอปุ้มจะเข่าผมก็หักแล้วแทงสวน
อืม อืม
ดอกนั้นเป็นไงในคือว่าเห็นคือว่าไอเห็นดอกที่ผมหักแล้วแทงไหม
อ๋อผมไปเยี่ยวมั้งตอนนั้น
โอ้โห นี่แหละครับผมพูดเป็นเล่นตลอดเลยครับพูดสนุกตลอดเลย
ขอโทษ
ครับผม
คือ
ขอโทษหยอกหยอก
มีอยู่ดอกหนึ่ง
เออ
มีอยู่ดอกหนึ่งที่พี่สวัยนี่และผมขาอ่อนลงไป
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
ปุ๊บจันพี่สัมภาษณ์ขาเหมือนจะลงแต่เหมือนขาอ่อนอ่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่
ขาอ่อนแล้วก็สวน
เหลืออีกไม่มากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปุ้มกลับมาเดินแรงอีกครั้งครับไป แล้วแม่ ขาอ่อนครับถูกทางด้านสวัยโต้เลยครับ
อ่ามีอยู่
แล้วปั๊บนี่แล้วก็ทางแฟนมวยทางมุมพอเลยเพราะว่าเหมือนบอกต้องคุมเลย
อืม อ๋อ
แต่ว่าเขาเรียกว่า วันนั้นน่ะมันออกได้สามหน้า
อืม
คือมุมปุ้มมุมผมมุมเสมอ
อืม
แต่ว่าผมมันเบียดกันมากเลย ยกหนึ่งเนี่ยของผม
อืม
ยกสองของปุ้ม
อ่าใช่ยกสามก็สูสีเพราะว่า
แล้วว่า ยกสามนี่คือว่าผมได้เหลี่ยมล้มหนึ่งล้มแล้วผมได้เหลี่ยมกระตกแต่ว่าปุ้มก็คือว่าไอจะเดินฟ้าสวย
อืม เดิน
อืม
แทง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 สวย
แทงเดินฟ้าเดินแทง
แต่ว่าจังหวะนั้นก็คือว่าคิดหักไอ้หักหลบแล้ว
อืม
เราก็คือว่าสามารถ จะออก จะออกเราก็ได้เพราะว่าไงเพราะว่าลูกหักมันสวยมาก
อืม ก็เลยเลือกที่ว่าเออเราก็รักษาทรงไว้ไม่ได้ไม่เข้าแล้วเพราะว่าเราก็มั่นใจในส่วนที่เราจะอาจจะชนะ
ใช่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  ครับผม ใช่ใช่
ใช่ไหมปุ้มล่ะยกที่สามมั่นใจไหมว่าตัวเองจะชนะ
ผมยังไม่รู้นะว่าผมเป็นต่อขนาดไหน
อ่าฮะ
ผมยังมีเดินเข้าหาอยู่จนมาแบบว่าผมมาอยู่ตรงมุมแดงและตาผมไปเห็นพี่เลี้ยง
อืม
เขาเลยบอกว่าพอแล้วพอแล้วคือแบบว่าเราเป็นต่อแล้ว
อืม
แล้วก็เลยแบบแตะมือพี่สวัย
ต่างมั่นใจครับทีมงานบอกไม่ต้องเข้าแล้วครับโอ้โห
อ่า
แต่จริงๆอ่ะผมจะเดินเข้าไปอีกเพราะผมนึกว่า ยกแรกน่ะผมโดนเยอะ
อืม
ผมล้มเยอะไงผมว่าเราต้องเป็นรองเยอะแน่นอน
อืม
เรายังไม่รู้หรอกเพราะเราต่อยมวยเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นต่อหรือไม่เป็นต่อ
ใช่ใช่
อ่า
แต่เราต่อยตามประสบการณ์ที่ว่าเอ้ยเราแม่ง เราเสียตรงนี้เราพลาดตรงนี้เรายังงุ้นงี้ประสบการณ์1-2มาเรา
อืม
ใช่
ก็จะเดินต่อ
อ่า
แต่พอพี่เลี้ยงบอกว่าปุ๊บไอ้องค์เอ็มบอกพอแล้วพอแล้ว ก็ มันอยู่ตรงเซียนมวยด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ใช่
เซียนมวยบอกไม่ต้องเดินเราก็แตะมือพี่สวัย
เออ อืม
ก็ไม่ได้มั่นใจว่าชนะนะก็ไม่มั่นใจก็คือแบบเต้นอยู่ก็วัดเอา
อ่า อ่า
แต่ผลพลอยได้ก็คือว่าเราชนะ
อืม และตอนที่พี่ไหวชกปั้มในกับปุ้มเมนเส้นช่วงนี้เป็นไงปุ้มเมนเส้นเป็นไงกล
โอ้
ิ
สมัยก่อนปุ้มเจนเซ่นนี่
นตัวเป็นไง
อือหือขั้นเทพนะขั้นเทพนะขั้นเทพนะ กลิ่นตัวขั้นเทพนะแต่เดี๋ยวนี้ทำไม
แล้วไฟนี้
ไฟนี้ก็คือว่าเออ มันหายไปเลยนะ
อ้
เฮ้ย
เออ
าวพออยากรู้ไหมเพราะอะไรหาย
ทำไมมัน
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
นี่ครับ PY
นี่
โลออนกลิ่นผู้ชาย
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ของเขาใช้ดีจริงๆ
ครับผม
รีวายฟอร์เมน
ต้อง
PY ฟอร์เมน
PY for Men นะครับสำหรับผู้ชายโดยแท้สำหรับนักสู้ตัวจริง
ครับผม อ่า
ที่มีกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์
อืม
ผมใช้ตัวนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่มีอย่างนั้นแล้ว
คืออันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้ว่าแบบว่ามาโปรโมทหรืออะไรนะ
ใช่เหรอ
เรื่อง
ปุ้มเจนเซ่นเอาอันนี้ไปใช้จริงนะครับ
ใช้จริงตัวนี้ดีแน่นอน
ครับ อ่าฮะ
อืม
ก็คือตอนนี้กลิ่นเต่าหายแล้วค่ะพี่
ครับผม
หนูการันตีแต่ว่า
อ๋อ
กิน
แล้วกินอะไร
กินน่าจะเป็นกินปากกินปาก ครับผมกินปากยังเหมือนเดิมครับ
กินปากเดี๋ยวต้องรอผมทำใหม่นะ
ต้องรอ อันนี้นะครับใครสนใจนะผมแนะนำเลยนะสนใจเพจการละครั้งหนึ่ง
เพจ
by โค้กซีโร่เพจคุณโค้กติดต่อได้นะตอนนี้ผลิตโรลออนสำหรับผู้ชายตัวนี้ใช้ดีมากและอีกตัวหนึ่งกำลังจะผลิตมาก็คือสำหรับกลิ่นปากผมตอนนี้กำลัง
เอา ใช่ ครับ เพราะว่าพี่ไหวบอกเมื่อกี้ใช่
หาตัวที่มากำจัดจุลินทรีย์ส่วนผสมก่อนเพราะจุลินทรีย์ในปากผม แรงมาก <laughs> อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็นี่
PY โลออนสำหรับผู้ชายตัวจริง
ขอต้องบอกผู้สปอนเซอร์ขาที่ดู EP นี้อยู่ก็รับนะปุ้มเป็นเส้นช่องปุ้ม
รับหมดรับหมด
รับหมดนะครับนะเนี่ยอย่างชากันเทพอะไรเนี้ยของเพื่อนเพื่อนเรานะของเคนร้าน
ได้ ชากันเทพ
2K Facebook
เอ้ย ไม่ใช่ปุ้มเจนเซ่นรับคนเดียวผมก็รับนะเออไอเออ
ร้าน 2K ชากันเทพอร่อยอร่อยอร่อย
สำหรับสปอนเซอร์ที่จะแบบว่านี้นะได้หมดนะทาง
ผม
ได้หมดติดต่อได้
นี้นะช่องทางติดต่อได้นะครับผม
มาวางมาคุยมาทำคอนเทนต์ได้หมด
แล้ว ก็วันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาถามหลังชกเสร็จก็อยากจะมานั่งพูดคุยพี่สวัยนานแล้วเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บสารทุกข์เพราะเรา
อัปเดต
ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
พี่น้องสบายครับ
เดี๋ยว
เพราะหลังจากนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จจะไปพาไป
พาพี่สวัยไปเลี้ยงข้าวหน่อยให้สมว่าวันนี้ผมจะเป็นเจ้ามือเองในการ
หลังจากที่เข่าอ้วกไปวันนั้นก็พาตบเขาตบหัวรูปหลัก <laughs> แล้วพาเขาเลี้ยงข้าวใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่
ครับผมครับผม
ใช่ไหมที่แทงเขาจุกๆไป
อยากจะแล้วว่า FC เขาเรียกร้องมาว่าพี่ต่อยกันแล้วก็
ครับ
โชว์พลังโชว์ศักยภาพที่ว่าเราเป็นพี่น้องกันให้หน่อยหน่อย
สปิริต สปิริตสปิริตความเป็นสปิริต
ให้ไปมาหาสู่เดี๋ยวหาว่าต่อยกันแล้วพอจบหน้าที่ก็แยกย้าย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เรายังติดต่อกันอยู่
คือว่า
ครับครับ
เพราะเราเป็นครอบครัวกันครั้งหนึ่งเพราะเราเป็นครอบครัวกันครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนะเราไปเที่ยวไปเที่ยว
แล้ววันนี้ก็เราสามคนก็ต้องลาตรงนี้ไปก่อนเลยมั้ยลาตรงนี้ไปก่อนเพื่อไปหาอะไรกินเดี๋ยวจะเก็บภาพอยากตอนกินให้ดูเลยนะ
ครับผม
เมื่อกี้เสียงร้องเสียงไม่ไหวร้อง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 
วันนี้ผมก็
ใช่เหรออ๋ออ๋ออ๋อ หิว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 
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สวัย
โอเค
ครับ
ฝากผลงานพี่ส
นะครับแล้วก็
ผม
วัยก่อน
คุณโค้ชจิ
ขอบคุณมากครับ
ฝากผลงาน
โน่ที่มาเป็นพิธีกรร่วมพี่วันนี้ก็ช่องทางติดตามดีกว่าให้
พี่สวัยติดตาม
FC ได้ติดตามพี่หน่อย
ครับผมตอนนี้ผมก็จะมีผลงานเพลงครับ
เฮ้ย
นี
พูดจ่ริง
ก็จริงๆครับ
อ๋อเพลงที่แต่งมาผู้บ่าวกินแมวนะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็จะเป็นเพลงไอเพลงเก่าๆ ก็คือว่าคนที่มีอายุที่ว่าเขาเรียกอะเหมือนครึ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตเราเนี่ยเป็นเพลงของใคร
ขอสักหน่อยสักหน่อยได้ไหม
น่าขอหน่อย
อ๋อ
ขอพลังเสียงหน่อย
อันนี้นี่นี่ขอนิดนึงนะนิดนึง
อ๋ออ๋อไม่ไม่ให้
อ๋อขอพลังเสียงนิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงนะ สิบนิ้วพนมแล้ว
ครึ่ง
ไม่ใช่เอาขอหน่อย
ครึ่งหนึ่งของชีวิตครึ่งหนึ่งของชีวิตครึ่งหนึ่งของชีวิตแค่นั้นครับ
โอ้โหพลังเสียงนี่มันเหมือนแบบว่ามันเป็นมันแบบมีจิตวิญญาณอ่ะมันแบบ
ดังแน่นอนเกิดแน่นอนเพลงนี้ ผมบอกได้เลยว่าเพลงนี้ปลุกกระแสขึ้นมาอีกรอบ
แบบ
ครับผม
แน่นอนถ้าพี่สวัยร้องในสไตล์พี่นะ
ใช่
ครึ่งหนึ่งของชีวิต
ชี
แต่ดูเสียงพี่ไหว
ที่มันขาดหายไป
อ่ะไม่ครับไม่ยัง
แต่ไปดูพี่ไหวอ่ะ
ยังครับผมคือว่าผมยังไม่กล้าคือเราต้องไปฝึกเรียนเสียง
คือตอนนี้เขียนแต่เนื้อร้องแต่ยังไม่สร้างคีย์ขึ้นมา
โอเค ได้ได้
โอเควันนี้เราลากันไปเลยดีกว่าครับผมแล้วเจอกันร้านอาหาร
ครับผม อย่าลืมนะ PY เข้ามากันครั้งหนึ่งเพจในเพจ
แต่ว่าผมจะบอก
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ให้นะถ้ามีตัวนี้ ต้องผลิตตัวนี้ด้วยนะ
เหรอ
ไอ้ปืนนั่นนะ
ผมไปดีกว่าเข้าแต่เรื่องไปที่แล้วไปสวัสดีครับไปเลยครับลาไปก่อนครับผม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
นู่นน่ะเด็กน่ะ
อ่ะ อ่ะ
ความหิวก็สั่งกันระเบิดระเบ้อ ไงล่ะเขาเริ่มรู้สึกแบบว่า เริ่มเบื่อแล้ว
บอยวิน
คำไหน หมูมะนาวเลยครับผมชัดเจน โคตรวิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ออกวะ หอยอ่ะ
ก็มันไม่มีแล้วตัวใหม่ดิ
ใช่เหรอ เป่า
เฮ้ย
มี โห
ลึกเลยอะ
เออต้อง
คือวันศุกร์ ก็คือว่าเขาครูได้แจ้งว่า ลูกของผู้ปกครองได้
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents.